ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำของเราเพียงไม่นานต้นพริกของเราก็จะติด ดอกออกผลจำนวนมาก ถ้าเราใช้เป็นประจำ ต้นพริกก็จะใบใหญ่ใบเขียว และทำให้ต้นพริกของเราติดดอกออกผลแบบนี้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านเจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับวันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ำบำรุงพริกให้ติดดอกออกผลใบใหญ่ใบเขียว ด้วยวิธีง่ายๆแล้วไม่ยุ่งยากครับของใช้ในครัวเรือนของเรานี่แหละครับ สามารถนำมาทำให้ต้นพริกของเราติดดอกออกผล ลูกดกจำนวนมาก และอีกอย่างหนึ่งก็คือ กำจัดแมลงได้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอของพ่อเพลินนะครับพ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่งไว้ขอแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงพริก และกำจัดแมลงกันเลยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาบำรุงพริกของเราให้ดก ติดดอกออกผลไว ลูกดกเต็มต้น ก็คือผงซักฟอกนั่นเองครับ เราจะใช้ผงซักฟอกเนี่ยครับในการบำรุงพริกของเราให้ติดดอกออกผลโตไวใบเขียวใบใหญ่ แล้วก็ลูกดกเต็มต้น อย่างที่สอง พร้อมกับจัดแมลงนั่นก็คือปูนขาวเปลือกหอยโดโลไมต์นะครับ เราจะใช้ปูนขาวเปลือกหอยโดโลไมต์ในการกำจัดมดแมลงที่มากัดกินใบพริกหรือว่าต้นพริกของเรา ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ น้ำเปล่าครับให้เราเตรียมมา1แก้วเสร็จแล้วเราจะใส่ ผงซักฟอกลงไปครับ2ช้อนนะครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้ว นี่ครับปูนขาวเปลือกหอยโดโลไมต์ครับให้เรานำไปแช่น้ำก่อนนะครับให้มันตกตะกอนอยู่ด้านล่างครับเราจะเอาน้ำใสๆแบบนี้ครับ มาทำการกำจัดมดแมลง ให้เราใส่ลงไปนะครับ3ช้อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสม ให้เข้ากันอีกทีเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะได้ ปุ๋ยน้ำไปบำรุงพริก และ กำจัดแมลง ด้วยสิ่งนี้ นั่นเองครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายนะครับในการบำรุงพริกของเราให้ติดดอกออกผลโตไวแข็งแรงลูกดกเต็มต้นและกำจัดแมลงที่มากัดกินต้นพริกหรือว่าใบพริกของเรานะครับ เสร็จแล้วให้เราเทใส่ในป๊อกกี้แบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็เขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นเลยนะครับ ตามกิ่งตามก้านต้นพริกของเรา จะทำให้ต้นพริกของเราดกเต็มต้น ติดดอกออกผลโตไวแข็งแรง และกำจัดมดแมลงไปพร้อมในตัวเลยครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเราแล้วเราฉีดพ่นแบบนี้เลยครับ ฉีดพ่นเพียงไม่นานต้นพริกของเราก็จะติดดอกออกผลจำนวนมาก ถ้าเราใช้เป็นประจำนะครับ ต้นพริกจะ ใบใหญ่ ใบเขียว และทำให้ต้นพริกของเราติดดอกออกผล แบบนี้เลยครับ และอีกอย่างก็คือ สามารถนำมากำจัด มด แมลง แม้กระทั่ง หนอนที่มากัดกินต้นพริกของเรา ได้ด้วยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นวิธีง่ายๆ ของใช้ในครัวเรือนของเรา ก็สามารถนำมาบำรุงพริก ให้ติดดอกออกผล ลูกดก เต็มต้นใบเขียวใบใหญ่ แบบนี้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม ในการบำรุงต้นพริกของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น ใบใหญ่ใบเขียว และกำจัดแมลงในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดี ครับผม